Sashimi, yeah?
Yeah.
Perfect.
And the ebi gyoza.
มืด มืดมากเลยเหมือนอยู่ในป่าช้าเลยพี่น้อง
And <laughs> seafood ramen.
Seafood ramen. Perfect. Will that be everything then?
มิโซะ มิโซะซุป
And miso soup.
Just one?
Just one, yeah.
Perfect.
ยายเอาไหมมิโซะซุปซุปซุป
And I also can I also have a royal seafood?
เอายายถ้วยด้วยมิโซะให้แกถ้วยด้วย
Yeah. Actually, two miso soup.
Two miso, yeah, perfect.
น้ำอะไรอ่ะ
ไม่เอาเนี่ยมีน้ำชาแล้ว
ไม่เอา
Anything to drink for you guys?
เราน้ำอะไรปะโค้กปะ
สั่งซุปไปแม่ไปน่ะ
One Coke
Coke.
สั่งซุปไปแม่ไป
สั่งแล้ว
ยายจะกินอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ราเมงเหรอยายกินราเมงเหรอ
เอา
คืออะไรคือราเมง
ก๋วยเตี๋ยวอะ กินด้วยกัน
กินด้วยกันเหรออะไรยายก็กิน
สั่งอะไรกินเป็นเหรอ
โอ้ยราเมงไม่เอามันไม่อร่อย
Yeah, that's it.
Is that it? Yeah?
Yeah.
No problem. So one portion of salmon sashimi, two portions of salmon nigiri, two portions of grilled salmon nigiri, two portions of atami roll, one dragon roll, one ebi tempura masago, one susin sashimi platter, one ebi gyoza, sorry, seafood ramen, Royal California, two miso and one Coke.
Yeah.
Do you want water for the rest of the table?
Yeah, please. Thank you.
Perfect, no problem. Thank you.
อ่ะ
น้ำใส่น้ำไหม
เนี่ยน้ำอ่ะใส่หมดแล้วเรียบร้อยแล้ว
Oh, sorry, sorry.
Sorry. Actually, I'll take that for you now.
Thank you so much.
No problem.
พันนะ ไปเบิ่งหน้าตาพันนะ
มันง่วงไงแต่มันไม่ยอมนอนนี่
มันจะคล้ายๆแบบว่า ต้มยำซีฟู้ดบ้านยายลีนั่นแหละ
มันเปิดประตูเลย
เนี่ยพี่น้องอาหารออกมาแล้วจ้า เออมีไฟสีกันยังไง มันจะออกมาแล้ว หน้าตาน่ากินบ่คะ
Do you have spoon and a bowl?
Yeah, sorry. Oh my goodness. Let me get that for you right now.
Alright.
อันนี้มาใส่อย่างไรน้อยๆเนี่ย
ใส่น้ำจิ้มนี่ไงเนี่ยนี่ค่ะมา
ไม่ต้องชิมไม่ต้องปรุงใช่ไหม
เนาะ
ไม่ปรุงไม่ปรุง
โอ้ my god
ไม่อร่อยเลยใช่ไหม
ใช่ไหม
อร่อยมาก
So that would be salmon grill, roast salmon, and the salmon sashimi. Okay, wash here, yeah.
Yeah. Yeah.
Enjoy, guys.
Perfect. Thank you.
เออต้องกินแบบนี้
ของยาย
เออวันนั้นเราสั่งผิดไม่เป็นไร
เออมันก็ว่าอยู่เอ๊ะแบบ
Is that okay?
สั่งอันนี้เพิ่มมาดิสั่งอันนี้เพิ่มมา
Can I have one more, please?
Yes, perfect.
สั่งอันนี้เพิ่มมาดิ
Thank you.
สั่งอันนี้เพิ่มมาเนี่ย
เออเออเออได้ได้
นี่พี่น้องเห็นปะออกแล้ว
ไออะไรอ่ะ
ถ่ายรูปดีกว่า
อาหารออก
โทรศัพท์ปออยู่นู่นหมดแล้ว
ราเมงอร่อยมาก
ใช่ไหม
เดี๋ยวน้าออจะติดใจ
เคยกินแต่ซูชิไม่เคยกินราเมง
Okay,
Thank you.
no problem.
อุ้ย
เอาไม่นางหมอนะ
มีกระบวยให้ด้วย
นี่ไงกระบวยตักใส่นี่ไงคะแล้วก็ไปกินค่ะอ้าว
บาดโถ
โอ้ย
กระบวย
มีไงเออนะเออ
นี่ไง นี่อันของเรา
พี่น้องกระบวยพะนะ
แม่น้องออนนะเอาไปกัน
กระบวยกระดอกกระเดี่ย
บอกเขาดิเอาให้แม่กับน้องออนดี
ยายเอาไหม
อะไร อะไร
กระบวย
ยายเอาไหม
เออ
เอาว่ากระบวยอะ
โอ้ยกันนี่ได้ถ้วยนี่
เออ
เออแม่ใส่ถ้วยก็ได้
เออเออใส่ถ้วยนั้นก็ได้
ไม่แม่เอานี้เรามันเกะกะโต๊ะ
นั่นถ้วยอะไรอ่ะ
ถ้วย
ถ้วยซุป
ถ้วยซุป
นี่ไง
เข้าใจทำ
นี่ไงเราก็ตัก
มันน่ารักนะแม่ว่า
น่ารักตะมุตะมิเขามีเส้นด้วย
นั่นนนยังไม่รู้เลยว่าถ้วยอะไร
ใช่เส้นราเมง
อืม
เอา
โอ้โห
สั่งอีกก็ได้ต้น
ให้ชิมอ่ะเนี่ยอ่ะ
มีรสอะไรบ้าง
มันมีสไปซี่ด้วยนะมีหลายเนี่ย ไหนอะ
ราเมงแบบเราไปกินร้านดอด้านเหรอ
เอออันนั้นมาม่า
อ๋ออันนั้นมาม่าไข่เฉยๆ
มาม่าไข่อันนั้น
อันนี้ราเมงของจริง
อันนี้ราเมงของแท้เลยอะ
เอาเหรอ
เอาเขามาหาปอไหม
นี่มันคืออะไรปะ
ไอ
สาหร่าย
สาหร่าย
กินเส้นต้องรูดใช่ไหมต้อง รูดไม่เป็น
นี่ซอสตักย้าย
นี่ละอันนี้ก็ได้ พี่น้องลามองลามแม่งมาสั่น
อือหือ
มาอีก แล้วพี่น้อง
So that would be the Royal California, the sashimi selection. Sorry, I will leave it right here, okay?
Can I have a small spoon later, please? Two small spoon.
Yeah, no problem. Thank you.
วางไว้ตรง
กินชูชิพี่น้องชูชิ ยายนาลีสิซิม ออกมาแล้วพี่น้องอาหารออกแล้ว
That would be the spoon, okay? Thank you.
Yeah, thanks.
เราสั่งจะไม่มีที่วางเลยใช่ไหม
เดี๋ยวมาอีก
มันทำนะเดี๋ยว มันถล่มแม่มัน
ไปนั่ง
ถล่มแม่วันนี้
<laughs> เดี๋ยวมาอีก
คันส่วนมากินนี่มันมักโพด
อืม ยายกินเป็นหรือเปล่า
จะพยายาม อย่างน้อยก็ชิ้นหนึ่งอะล่ะ
พยายามจ้า
เขา
<laughs> พี่น้องจ้าอาหารออกแล้วพี่น้องมามามากินน้ำยายนาลี อาหารออกแล้วพี่น้อง เพราะนั่นในหมดได้เนี่ยน้องปอเป็นสั่งอย่างไปแน่บูสิมาอีกจากอย่างน้องปอ
น่าจะอีกอย่างหนึ่งไหมอ่ะ
อาตามิโร
อ่าอาตามิโรยังไม่มาเลย
อ๋อเออมันมีไฟสีมันแจ่มเลย นั่น
ถ่ายรูปยัง
ถ่ายแล้วไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่านะได้อยู่มั้ง โอเคนะนนท์ก็ถ่ายโอเคอยู่ อ่ะพี่ดู
เหมือนอะไรเกาหลีเลยนะเกาหลีญี่ปุ่น
สวัสดีจ้ายายนาลีพามากินชูชิพี่น้อง
ต้องกินแม่ต้องกินให้ถูกวิธี
กินชูชิ
สำลักเลย
โจโตโจโตโตโต
อาริกาโ
อาริกาโ
ก็ต้องโตก็ต้อง
ต
ต
โต
เซมากเต
ก็ต้องกระโต
เซมากุเตะเซมากุเตะนะ
เซมากเต ล้มลงไปเหยียบซ้ำ
ภาษาไทยนะ
มึงเซมากุเตะมึงเซมากุ
อย่างเงี้ย
เซมากเต
เตะ มากินอาหารญี่ปุ่นพี่น้อง
ไม่ดีขอโทษเลยอ๋อเซมากุเตะ
เซมากเต
มากุเตะ
โอ้ลูกพามากินอาหารญี่ปุ่นค่ะ มึงเซมากุเตะกับ จะเป็นอย่างบ่
สั่งไปอะไรก็จำไม่ได้หรอกนะ
ซา มึงแก้วซาให้ก่อน
สั่งไปงั้นแหละ
มันเหมือนไอ้นั่นอะอะไรนะที่เสียบดอกไม้น่ะเออดีเนาะ เสียบดอกไม้หิ้งพระน่ะ
ชาญี่ปุ่น jasmine tea เนี่ย อ๋อลูก
มันสิญี่ปุ่นหยังมันไปซื้ออยู่ร้านช็อปนี่แหละอย่ามาว่า มันก็มาจากช็อปนี่แหละนี่
กล้องสวยนั่นน่ะ
กินซาพี่น้องกินซากินซา
กล้องยายดีสวยนะ
มากับเพื่อนสาว
ชนชน
ปิ้ง
กล้องยายลีเหรอ
ปิ้งปิ้ง
กล้องหน้าแกสวยนะ
อืม
เอออาจารย์น้องปอนมันไม่อยากออกกล้องน้องปอนบอกเออ
เดี๋ยวถ่ายให้
จะถ่ายคนแก่นะยาย
แก่ที่ไหนสวยจะตาย คนอ่อนสวยจะตายนะคะ
นู่นลูกสาวจะถ่ายเอาชนอย่างนี้อย่างนี้
อ่ะชนหน่อยชนชน อ่ะชนชน
ชนชนเลย อยู่นี่มันก็ออก YouTube แล้วเนี่ยออก YouTube แล้วนี่แม่ออก YouTube
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยของกล้องนะออน
มา เออกล้องออนสวยนะนะ ใหม่ใหม่นะนะคะใหม่นะ
โอ้โหมีแฟลชด้วยเหรอ
เออมีแฟลชด้วยนะกล้องเราอะ
ตาย
สวยๆอยู่ สว่างดี
สวยอยู่
กล้องสวยนะ
เราจะจุ่มให้หน่อยเลย
เท่าไหร่นะเท่าไหร่เออ
แม่
ร้านไหนอ่ะ
กล้องสวยกว่าออนเท่าไหร่นะตัวเองซื้อ
300 กว่า
300 กว่า อยากได้เด้
แล้วล้างแบบเส้นเลย
กล้องสวยดี
ไปซื้อ
ยี่ห้ออะไรนะ
ซัมซุง
ซัมซุงอะไรวะ
ซัมซุง A52
ซัมซุง A52 300 กว่า
กล้องหน้ามันก็สวย
ผลิตเงินก่อน ไปลงตู้เป็นพันแล้วไม่สามารถซื้อโทรศัพท์
เออ ไม่สามารถซื้ออะไรได้แล้ว
เออไม่สามารถซื้อโทรศัพท์ พี่น้องสวัสดีจ้ายานาลี
โอ้
พามากินบิงซูพี่น้อง
ของแพมเพิร์สหรือเปล่า ถามว่าที่มีห้องน้ำปะ
มีสิลูก
ข้างหลังอะ ข้างหลังอะเอง
ง่วงนอนแล้วเนี่ย
เขาบอกว่ายาออนบอกว่าคนแก่
เอานี่ถ่ายคลิปอยู่แล้วโอ้ยหันไปทางนู้นจะเสยผมซะหน่อย
จะเสยผมจะเสยผมซะหน่อย ถ่ายคลิป
So if there's you walk into our bathroom straight into your left hand side, there's
จะสวยซะหน่อยยายออน
All right. I'll just
Yeah, great, thanks.
พี่น้องสวัสดีจ้า สวัสดีงามๆสวัสดีเจ้าค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทั่วโลก
ไม่ไหวโทรศัพท์แล้ว
สวัสดีเจ้าค่ะ ยายนาลีพามากินชูชินะคะ ตอนนี้ยายนาลีอยู่ดอนดอกพี่น้อง มากับ FC ออนกับลูกกับหลาน มื้อนี้วันอาทิตย์ อาทิตย์ที่30สิ้นเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยยายนาลีก็สิกลับไทยแล้ว สิกลับไทยแล้วนะจ๊ะ เดือนหน้าวันที่5ได้กลับวันที่5ขึ้นเครื่องวันที่5บ่ฮู้ว่าขึ้นจากโมง ไม่รู้เลยนะว่าขึ้นกี่โมงอะ
อืม
แต่โจรยังไม่เอาไอ้กระดาษนั้นให้เลย
เออขึ้นกี่โมง
ฮะ
ขึ้นกี่โมงอ่ะ
ก็นั่นน่ะแต่โจรยังไม่ให้เลย ยายก็ยังไม่รู้ว่าขึ้นกี่โมงถึงบ้านกี่โมง ไปผู้เดียวพี่น้อง เดินเดี่ยว น้องปอนบ่ค่อยกินน้ำร้อน แม่น่ะมักกินน้ำร้อน ขอเขาอีกก็ได้แล้วล่ะซาขอมันเรื่อยๆล่ะมันร้อน ขอซาอีก วิวในร้านพี่น้องมึงดูภาพของวิวในร้านเนาะจ้ะมืดมืดหม่องยายลีนั่งนี่พี่น้องจังใดดอก มันมืด ร้านนี่อยู่ดอนดอกเด้อพี่น้อง อยู่โซนดอนดอกจ้ะน้องปอเพิ่นว่า แม่ก่อนสิกลับไทย
Guys.
น้ำเปล่า
อืมจ้ะ
Thank you.
No problem.
ขอชาร้อนมาอีกสักแก้วสิโอ
แล้วจะร้อนอะไรอ่ะ
Miso?
เอานี่แหละ
Yeah, please. เอาใช่อย่างเดียว
เอออย่างนี้
Can we have one more one tea, please?
One tea, yeah, this tea.
The tea, yeah.
Perfect. Would you guys like cutlery?
Yeah.
Yeah, perfect.
เด็กเสิร์ฟกันยัง
Oh, yeah, give. Oh, no, it's okay.
Oh, it's okay.
Yeah.
Perfect, perfect, perfect.
Okay.
I'll get you another tea.
Yeah, thank you.
Thank you. อันนี้คืออะไรโอ้บังสอนพี่น้องเจ็บปวดอีหลีเด้
มิสุ มิสุมิสุนี่ไงซุปนี่ไง
อ๋อซุปอ๋อ
เออ
พี่น้องซุป
เรากินกับซูชิเดี๋ยวซูชิมา
อ๋อถ้วยซุปป้ามันเป็นตาหักแฮงนึกว่ามันอีหยังถ้วยซุปพะนะพี่น้องยายนาลีว่ามันอีหยังเป็นแต่เอาไปเฮ็ดกระปุกออมสินน่ะล่ะ
อืม
ถ้วยซุปพวกมาจากญี่ปุ่นอีหลีนั่นนี่ก็ใจหามาเปิดเนาะมาอันนี้เนาะอ๋อซุปกินกับซูชิซุปเขาพี่น้อง น้ำซุป ที่เพิ่นกินกับซูชิเพิ่นนะ ขออนุญาต อ๋อ ขออนุญาตดม มันถ่ายเองเลยวะ
ถ่ายเอง
ถ่ายเองไหมน้องปอก็อยู่
อยาก หน้ามัน อุ้ยชนชนชน
แซ่บแซ่บแซ่บ อืม อร่อยอ่อนน้ำซุปอร่อยมาก
อร่อยใช่เรากินกับไอซูชิ
น้ำซุปอร่อยเข้มข้นพี่น้อง ยายลีขอซิมเบิ่งแซ่บแซ่บเฮ้ยจังไดมันคือแซ่บแท้
ชื่อไม่เสียทุกวันเลย
มาพี่น้องมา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 กินซูชิน้ำยายลี
อร่อยนะเนี่ย ชิมดูเลย
มากินซูชิน้ำกันบ่ได้ออกออเดอร์แล้ว
อืม
อร่อยมาก
อร่อย
กลมกล่อมเนาะ
อร่อยมาก
รสชาติกลมกล่อมอร่อยดี
มิสุอร่อยมากเคยกินแล้วยัง
ไม่ชอบกินมิสุ
เนาะอร่อยมากนะ
แซ่บน้องปอแซ่บ
ต้องลองราเมงของเขา
จริงเหรอเต็งสั่งไหม
นะ สั่งสั่งสั่ง
เดี๋ยวขอชิมนะ
พี่น้องยายนาลี
หาวแล้ววัดวัดแล้ว
พามากินซูชินะจ๊ะ ร้าน
จุ
ดอนดอกแถวดอนดอกพี่น้อง
สั่งราเมงอะไร
ราเมงซีฟู้ด ซีฟู้ดราเมง
ผอมลงแล้วน่ะ
ร้านนี้อยู่แถวดอนดอก
ปอ
ฮะ
เต็งผอมลงอ่ะ
โอ้มันออกกำลังกายทุกวัน
ใช่ไหม
3 โลเอง
เออ
มาทำอะไรนะโยคงโยคะอะไรของมันทุกวัน หายปวดหลังนะออนมันบอกว่าเห็นผลเลย
หายปวดละ
ดีแล้ว
เดี๋ยวก็ขึ้นอีกละวันเนี้ยกิโล
จริงผอมลงจริง
เดี๋ยวนี้กิโล
ผอมยังไงวะ ดูยังไงผอม ตัวเองอะผอมไม่ว่าดูดวงปอผอม เอ้ยยายดูยังไงมันก็เหมือนเดิมแล้ววะ
เห็นทุกวันไง
เออ
เขาไม่ถือเองบางทีเขาก็ไม่ถือเอง
เป็นยังไงสำบายดีบ่จ้าพี่น้องทั่วโลก
เอามานี่ก็ได้มา
FC ทั่วโลกสำบายดีกันบ่
เอามา
มื้อนี้ FC ฟ้าบ่ได้มาอยู่บ่ได้มานำหมู่
ทำไมมันร้อนๆมาจากไหน
FC ฟ้า พักร้อน พักร้อนยายนาลีก็เลยมากับ
ไม่เอาเขาไม่เอา
ยายลีก็เลยมากับ
เอาแค่ตุ๋ยออก
FC ออนกับน้องปอ กับหลานน้อยกับลูกเขยเนาะจ้ามากินกัน
ไปปอนนี่ไหม
แถวดอนดอก
ได้แผ่นมาปะ
ไม่ได้มาเอานี่ไหม มาตักไหม
ก่อนสิกลับบ้านพาลูกมากินซูชิ
ไม่หลับหรอกทางนั้นเชื่อพอดิ
เพราะว่านางขอไว้นะก็เลยพามา
ไม่อยากจะลง
เราตั้งแต่มันนี้นะ
กลับเมืองไทยกะ กลับ2 เดือนเนาะพี่น้อง กลับไปอยู่โดนกับเบื่อเนาะ
อืม
กลับไปอยู่โดนกับเบื่อ
เออคุยคนเดียวก็เป็นเนี่ย
ถนัดแล้วออน ชินแล้ว
เชื่อเลย
ชินชาแล้วออน FC ออนบอกยายลีคุยคนเดียวก็เป็นมัน
เป็น
บ่รู้ว่ารสชาติหน้าตาจะออกมาจั่งใดยายนาลีบ่เคยมากิน โอเค thank you.
ปอก็เคลียร์ของตรงกลางออกเลยน่ะ
ใช่
เดี๋ยว
Sorry,
เหลือของ
tea.
เต็ม
ยายนาลีบ่เคยมากินเลยพี่น้องครั้งแรก ครั้งแรก ลูกพามาดอกแต่ลูกเขาน่ะมาแล้ว มาก่อนแม่แล้ว แม่บ่ทันมาครั้งแรกที่แม่มา เอาขวดนมลูกไปไว้พุ่น Yeah,
Yeah.
thank you very much.
No problem.
อร่อยเลยยาย
มันก็ไม่อร่อยหรอกมัน warm
อะไรวะเนี่ยมองเละเทะบ้านเขา เละเทะบ้านเขาเลยเราอะ
น้ำใครเนี่ย
น้ำน้าออนตัวนะ
โอ้เคียงสัน
นี่
นี่มันหมดแล้วเอาไปไว้ที่ เดี๋ยวยายนาลีสิเบิ่ง
เด็กเสิร์ฟบ่รู้ว่าเต็ง
ตอนอาหารออกมาโดนบันไดเขาออกมา
แล้วแต่
เอาก็วางสั่น
แล้วแต่ยุ่งไม่ยุ่ง แล้วแต่ยุ่งไม่ยุ่ง
อาหารนั่นได้ออกมาแล้วพี่น้องมันสิทยอยออกมาทีละอย่าง ออกมาแล้วจ้าออกมาแล้ว
Seafood ramen, yeah. Here are ebi gyoza.
เยอะ
กินบ้าง
บอกแล้ว
กินว่า
อ้าวจ้าไว้ตรงนี้แหละเอาใครกินตักเลยจ้า ไม่มีช้อนแล้วอะเดี๋ยวมันจะมีไอ้นี่ให้ด้วยถ้วยแล้วก็ช้อน
ออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้ว เราไปเบิ่งหน้าตา
โอ้อันนี้อร่อย
พี่น้องมาแล้วมาแล้วแล้ว
ให้น้องคั่วหอมไว้อีกนะปอนะ
อืม
เนาะ
อันนี้ตัวเองสั่งสองชุดไม่ใช่เหรอ
อืมอืม
อาตามิ
นี่แต่อาหารญี่ปุ่นพอกับ
เนี่ย แม่สองชุดชุดละสี่ชิ้นไง
อ๋อเหรอ
อืม 1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะชิ้นเดียวสองชุด
มาแล้วพี่น้อง
อืม
แล้วมันคำมันไม่ใหญ่แน่นอนคำมันพอดีหมด ไม่ใหญ่
นี่คืออหย่างเลย
ซาชิมิ
อาชิมิมันเป็นปลาเนื้อแดง
มีปลานี่ปลานี่ปลานี่
แพงนะปลาเนี้ยลองกินดูไหม
ชิมิชิมิว่าสันเขาว่าเนี่ยพี่น้อง
อันนี้ก็อร่อย อะโวคาโดตัดได้พอดี เอาลูกยืนเขาก่อน
จะลง
นี่คืออย่าง กินไปเลย
อันนี้อร่อย
ว่าเท่าไรดอกพี่น้อง
ไม่ได้เลย ไม่เป็นไร
เอามาให้วางได้ไหม
ไม่ต้องกินมาเลย
ลองอะโวคาโด
คำใหญ่
ใครกิน grilled salmon ไปนนท์เหรออันนี้นนท์กินไปเหรอ
อืมใช่ไหม
สุกไหม
มันกึ่งสุกกึ่งดิบ
ไม่เอา
อร่อย
สุกก็สุก
มันกึ่งสุกกึ่งดิบ
ไม่ดูสีมันก่อนเนี่ย
ข้างใน
อืม
มันดิบ มันแค่เอาไฟล้น
อืม
อร่อยอันนี้นนท์ชอบกิน
อืม
ไม่ใช่กินแบบ smoke smoke ไม่อร่อย
เขาเรียกอะไรนะ
grilled salmon
อืม
อืมอร่อยเหมือนเมืองไทยเลย
อร่อยดิ มันอยู่ที่ข้าวด้วยพวกเนี้ย นะอยู่ที่ข้าวมันด้วย
คำใหญ่โพดเลยนะ เข้าปากบ่หลง
ไม่ละครึ่ง
ลองหมดทุกอย่างเลยพี่น้อง
คือแซลมอนฮะ อืม
อะไร
อร่อย
อร่อย สั่งมาอีกที่ปอเนี้ย
ได้ได้
อร่อย
นี่คือ
ลองกินเลย ปลาแต่แม่ลองกินดูไหม ปลา
ยายลีอันนี้คืออะไร
พี่น้องจักอีหยังยายบ่
แม่ก็ถามว่า
ใครถนัดอาหารแบบ
บอกแซลมอนยำปลาร้ามีไหม
เออ
นะ
แซลมอนยำปลาร้ามีไหม
แซลมอน
ยัง
Tyson, the last one would be the ebi tempura masago.
เนี่ย
I will leave over here, okay?
And can I have two portion of the grilled salmon, please?
Grilled salmon, no problem. Two portion.
Yeah, thank you. Two portions, yeah.
อืม
เขาบอกพรุ่งนี้มันมากินหรือมาอะไรวะ
เออ
สี่คนยังวะ
ไม่แล้วพี่น้องมาเลย พอกลับไทยสิพาลูกชายไปกินอยู่ พาปักจุกไปกิน
ร้านที่อร่อยเหรอ ร้านใน
น้องท้อง
เออเมืองทองอ่ะ
มาใหม่พูด
เราฟ้านะไอ้นาน้อย
อืม
กรุงเทพเหรอ
แม่แม่จะพาตุ๊กไปกินอยู่ มันอยากกินนะมันบอกว่า แม่ไปกินอ่ะ
แต่กินของตลาดไม่ได้เรื่องหรอก
มันชิ้นเท่าไหร่
กินของตลาดไม่ได้เรื่องหรอกผมว่า
ใช่
กินได้กินของแท้เลยนะ
เดี๋ยวลองกินแซลมอนดิบสักชิ้น
อร่อยลอง
กินไม่เป็น
ลองก็เคยกินไหมหรอ
เออแต่ไม่ชอบ
ก็เออเคยแต่เออใช่
จะหาร้านที่ไม่ถูกใจเนาะ หวานหวานหวานที่ปากอะแบบ
อือหือ
หวานที่ปากแบบ ไม่ได้ไปยำนะ
ไม่มีรสแซลมอนเลยอ่ะ
อืมแบบมันหอมหวานนะ
อะไรปลาเหรอ
เห็นป่ะเนี่ย
ในปลาอะไร
มันไม่มีรสแซลมอนเลยอะ
ที่อร่อยอะมัน แซลมอนอะ
มันไม่มีรสคาวอ่ะ
แซลมอนอะดูระดับเกรดอะรู้เลยเห็นไหมเนี่ยขาวๆเนี่ยมันดูเกรดช่วงท้อง
อืม
ถ้าเกรดช่วงตัวไม่อร่อยเลยนะอย่าไปกินเลยนะเกรดช่วงตัวมันเกรดถูก
นี่คืออะไรเนี่ย
ปลาเหรอปลาทูน่า
ปลา
ฮะ
ลองกินดูไหม
เนื้อ
ปลาทูน่าที่มันขายในพวกญี่ปุ่นเกาหลีจีนอะ
เหรอ
ที่ตัวเราเป็นล้านๆอะประมูลกันอะ
ลง
ลงพี่น้องปลาสด
จิ้มนี่ด้วยจิ้มด้วย
ปลาสดสดปลาดิบดิบ
ปลาดิบ
มากินปลาดิบดิบ
เอาเขามาให้ความได้เลย
ปลาดิบดิบพี่น้อง
เปลี่ยนที่นั่งกันไหม
ปลาดิบ
จะได้กิน
หนูก็กินไปก่อนดิ กินไปก่อนดิ นี่มันง่วงแล้วแต่มันฝืนไง
รสชาติแบบว่า มันมีกลิ่นปลาเลยพี่น้อง คือจังกินนั่น
นะ
มันกินอะไรว่าละลายในปากเลย เออปลานี่แซ่บเนาะ
อร่อยนะ
ปลาอะไรก็ไม่รู้ออนลองกินดิ
ทูน่าทูน่า
ทูน่า เนาะเหมือนไม่กินปลาเลยเนาะมันคืออะไรก็ไม่รู้ มันอร่อยเนาะ
ไม่มีกลิ่นปลา
อืม
แสดงว่าน้องยังไม่เคยมานั่งกินที่ร้านใช่ไหม
ไม่เคยซื้อแต่กลับบ้านอย่างเดียว
เทคเอาเวย์อย่างเดียวเนาะ
บ้าน
อ๋อเคยมาซื้อใช่ไหม
นั่งหูจักมันเอาเลยละ
มันมีกินพี่น้อง มันมีกินปลาขาวมันแบบว่า ซื่อๆอยู่นะ แต่ปลาเนื้อปลามันนุ่ม จริง เนื้อปลามันจะนุ่ม
อีบิเกียวซ่าเอ้ยไม่ใช่อีบิเทมปุระ
อืม ถึงไหม
เอาไปเลย
นุ้นมาถึงเลยล่ะ
ได้ได้
เออ
ไปทั้งคนที่ไปแน่ที่ไปมัน
อะไร ได้ แล้วก็รีบใส่นี่ก็ได้เนี่ยเออจะได้มีจาน
เออแม่ก็วางสั่นละอืม มันหนักแต่ว่าแม่ก็หยิบบ่เป็น
จิ้มเลยจิ้ม
ผมต้องเน้นแบบซาบิ
ก้อนที่สามแล้วพี่น้อง
ถึงจะอร่อย
<laughs> ก้อนที่สามแล้วนับก้อนได้เลยนับชิ้นได้เลยนะยายลีเนี่ยกินนะกี่ชิ้นเนี่ย แต่น้องปอนับไม่ทันหรอกมันเร็ว
ไม่ต้องนับ
ของมันชอบอยู่แล้ว แต่แม่ไม่เท่าไหร่หรอกซูชิแต่ก็กินได้แต่ไม่ถึงกับว่าชอบ
ได้ใช่
ยายกินได้แต่ไม่ถึงกับน้องปอมันชอบเลยนะ
ชอบ
ถ้ามากินซูชิมันโอ้โห
ปั่นเลยใช่ไหม
มันลอยเลยนะ อืม มันทอดเหรอมันเป็นกรอบ
อร่อย
ในปลาเผากิน
ๆอ่อนเขาก็ชอบมากเลยนะ
ชอบราเมงอร่อย ราเมงอร่อยมาก
ยายอัดอะไรรู้ไหม ราดหน้ามาถ้วยเบ้อเร่อเลย
อืม
พวกนี้มันฉลาดไงมันกินอะไร
อืม
เมื่อเช้าถ้วยเบ้อเร่อเลย พี่น้องโอเคอยู่อาหารแต่ว่า
ปลาหมึกเนี่ยครับ
ยาลีบ่
ไม่เอา
เท่าไหร่
รสสด
ลมควันนะ
ไม่เอาควันก็ไม่เอา
ออกตัวกด หมึกยักษ์
นี่กับปลาพี่น้องนี่บ่ฮู้ปลาอีหยัง ยายนาลีปลาสดๆลองเบิ่ง ยายฟ้า500ลงตู้มาพี่เลยยายฟ้าเอ้ยอิ่มท้อง
นี่อร่อย อิ่มจัง
อือหือ
ไม่อิ่มเร็วจัง ไหมชาไข่มุกตัดกำลังหนึ่ง
เร็วว่างั้น
อิ่มแล้วเหรอ
เป็นกระบวยเหรอ
เออ
กินชาไข่มุก นะ ยาลีพาไปตัดกำลังก่อนนะ
คนฉลาด
ฉลาดนะ
นั่งกอดอกเลยฮะลองคนนะอิ่มจริงเหรอ
อิ่มจริง
นั่งกอดอก
กินวาซาบิมันไม่ค่อยเผ็ดเลย
มันทำสวยเนาะ
Guys, two portions of salmon nigiri, okay?
พี่น้องซุปเป็นซุป
Thank you. Thank you.
เกลือเนี่ยเกลือไว้นี้ก็ได้นะ
ก็ห่อก่อนแล้วก็มากินทีหลังแหละ
ถ่ายรูปก่อนนะ ก็เอานี่ไว้นี่ก็ได้นะ ไว้ก่อน แล้วเผื่อแม่กินนะแม่
อันนี้เอาวางนี่เหมือนกันใช่ไหม
บอบอบอแม่บ่กิน
อันนี้อร่อยยัง
กินแล้ว น้ำซุปสลายพี่น้อง น้ำซุปสลาย โอเคอยู่ซุปมันโอเคนะมันอร่อยอยู่เนาะเข้มข้นดีอยู่ ฝรั่งคนอื่นเขาก็กินดีแถมผัวเขาก็ไม่กินผัวยายลีไม่กินนะเนี่ย
เออเหมือนเขาสั่งคนเดียวกินไม่หมดนั่นน่ะ
แม่แกไม่ค่อยเรียนรู้ใหม่เนาะแกแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยเรียนรู้ใหม่ๆ
ส่วนมาก
อะไรนะใหม่ๆใหม่
เห็นไหมน่ะแกไม่ค่อยกินนะ อย่างที่ร้านพาเราไปทะเลไปร้านทะเลนวลพาไปแกก็ไม่ค่อยกิน
ๆแปลกดีนะ
อืม
เหมือนแกไม่ค่อยรับอะไรใหม่ๆอ่ะ
เห็นไหมฝรั่ง ฝรั่งเขามากินกันทั้งนั้นเลยเนี่ย
Yeah, of course.
โบราณจริงๆเลยพวกกินไม่เป็นอ่ะ แต่ก่อนแม่ก็ไม่ชอบหรอกมาเริ่มกินเป็นช่วงนี้แหละ
กินไม่เป็น
ก็ทำยังไงอะราเมง
ไม่รู้เหมือนกัน
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
มันก็สูตรของมันนะเนาะ
ต้องลองมาเป็นรสมือ
น้ำซุปมันอร่อย
ก็ว่าชิมให้มันเนี่ย
แต่ละร้านไม่เหมือนกัน
เนาะ
เราไปลองมา
เนาะ
ดับลินห้าร้านไม่เหมือนกัน
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ร้านนี้อร่อยสุด
อืม
บางร้านก็เผ็ดบางร้านก็ไม่เผ็ดบางร้านก็จืดไปเลยเหมือนต้มจืดอ่ะ
ชิปมื้อนี้ก็สิยาวๆหน่อยเด้อพ่อนะพี่น้อง
เออเออ
อืมร้านนี้อร่อย
แต่ร้านนี้อร่อย
มา for hour เลยนะ
ชิปมื้อนี้ก็สิยาวๆหน่อยจ้ามากิน
นี่ถ้ากินคนเดียวกินไม่หมดนะนี่มันโคตรใหญ่
for hour
โอ้น้องปอกินหมดแล้ววันนี้
จริงเหรอ กินกะละมังนั่น ขนาดกินนิดเดียวยังอิ่มเลย
อิ่มแล้วนะ
ก็อิ่มแล้ว
เออน้องปอกินเก่งมากเลยเนี่ย
มาแม่มา
มันกินได้ทั้งวันอ่ะ
มาหาแม่มา
ง่วงแล้วไงง่วงแล้วไม่เอา
จะอยู่กับพ่อไหม
นั่งไหน
นั่งนี้ฝั่งนี้เอาเนี่ย
ยายนาลีกับพามาเที่ยวร้านอาหาร เจปอเนาะพี่น้อง พามาเที่ยวร้านอาหาร
กินครับ
มากินเจปอมัน วันเกิดยายลีก็จักสิไปกินไสยังบ่รู้เลย อาจสิไป พุ่นละ บุฟเฟ่ต์หม้องเก่าพุ่นละ คันบ่ไปพุ่นก็สิมานี่ สองหม้องเท่านั้น
ระวัง ช้อน
ยายกลับเมืองไทยกลับมาพอดี
เฮ้ยเดี๋ยวเรื่องเขาเรื่องเส้น
พ่อใหญ่ก็อยากไปนำอยู่เด้
นนเอาเนื้อไปดิ
บุฟเฟ่ต์มื้อ แต่จอนอยากไปด้วย
อะไรแกเคยไปกินไหม
ไม่เคย ครั้งแรกก็ไม่เคยเลยขนาดแกอยู่ไอร์แลนด์แกยัง
จริง
ไม่เข้าอย่างนั้น ถ้าเราไม่พาไปแกไม่กินนะ
เออข้าว ลืมไปว่าเขากินสุกี้
ที่ มันมีแต่อาหารจีนไงที่นั่น
ลืม
อาหารแกชอบทั้งนั้นเลยนะบาร์บีคิวลูกหมูลูกหมาอาหารที่แกชอบมากเลยนะ
ถ่ายรูปไหม
อาหารโปรดแกเลยนะ
ไม่ได้ถ่ายเลยเขาทำอะไรอยู่
ถ้าแกไปนะอ้วนเอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกยัด
กินตายเลยเนาะ
20 บาทแกจะกินให้คุ้มเลยแหละ
อืมชอบนี่เรียนกินกินหมด
นั่นแหละ วัน
เออ
เลยเนี่ย ตัวแค่นี้
วันเกิดยายแหละยายว่าจะพาอยู่ ต้องจองล่วงหน้าไว้ หมึก
อืม อืม
อืม ลืมไปว่าเขากินข้าวซูชิ
อืม
ชอบชอบข้าวซูชิเหรอ
มันหวานนะมันหวาน
เออเนาะเขาทำยังไงวะทำไมอร่อยเนี่ย
พี่น้องคลิปกันยาวแล้ว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าฝากกดแชร์กดไลค์กด
อืม
Subscribe หน่อยเด้อพี่น้อง ฝาก เป็นกำลังใจให้ยายนาลีหน่อยเด้อจ้าคนหลายๆพี่น้อง คนกำลังเข้ามา เต็มเลย
มองแล้วตอนนี้กินไม่ไหวแล้ว
อืม
โอเคจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามช่องของยายนาลีเด้อ
กินหมดไหม กินหมดไหมไม่น่าจะเหลือนะสองคนนะ
โน้ตเรื่อยๆเรื่อย
คอย FC ยายนาลีร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่
ไม่น่าจะเหลือนะ
ๆช้อนนี้
1วันที่2นี่เด้อพี่น้อง
อืมนี่เนี่ยนะของลูกนี่ของปอ
สวัสดีจ้าฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องยายนาลี
เออไว้เขาเล่น ก็กินได้อยู่มั้ง
นำเด้อจ้า
พรุ่งนี้น่าไปใส่ฟุตบอลสากี
บ๊ายบาย